เรื่องนี้ไปเข้าป่าดูสัตว์จะสวยหรือสยองไปดู
เชิดชัย นิรันดร์ปาชาข้าราชการบำนาญสังกัดกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชปฏิบัติการอยู่ที่ที่เขาใหญ่
คุณเจ้าหน้าที่อุทยานขับรถเข้าไปตรวจในเขตหวงห้ามอันตรายในป่าก็เจอนี่เข้า อ้าวนักท่องเที่ยวเฮ้ยลงไปทำไมเขตนี้เขาไม่ให้ลงจากรถ
นักท่องเที่ยวจอดรถเฮ้ยจอดได้ไงเนี่ยเขตนี้มันเขตหวงห้ามสัตว์ป่ามันเยอะมันดุร้ายด้วยเดี๋ยวโต้ไปบอกเขาหน่อย อ๋อไปไปไปบอกเขาหน่อยเร็ว โอ้ย
เออไปบอกเขาทีเขาอาจจะไม่รู้ว่ามันอันตราย
คุณคุณ แถบเนี้ยเขาห้ามลงจากรถนะครับ มันอันตรายมันมีสัตว์ร้ายนะครับมันอาจจะเข้าไปในรถทำร้ายพวกคุณอ่ะ
ถูกเข้าแล้วด้วยเข้ารถคุณเจ้าหน้าที่ด้วยเฮ้ยงูหลามงูหลามงูหลามเข้ารถเข้ารถ
สัตว์ป่ามันเยอะมันดุร้ายครับถ้าจะเข้ารถคุณมันจะทำอันตรายนะครับ
อันตรายมากพี่แต่มันเข้ารถพี่อย่ามัวแต่บอกเขา
ขึ้นรถเลยครับขึ้นรถเลยครับห้ามจอดครับห้ามจอด ครับครับเชิญครับเชิญครับ
ค่ะคุณนักท่องเที่ยวปลอดภัยแล้วแต่เจ้าหน้าที่งูอยู่กับพี่ครับ
เชิญ เออ นักท่องเที่ยวพวกเนี้ยไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลยนั่นน่ะสินี่ถ้าไม่ลงไปบอกนะเดี๋ยวก็เจอดีจนได้แล้วก็จะมาร้องโวยวาย
ว้ายไม่เจอดีเจองู ตาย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 งานนี้ตาย
ไอ้เนี่ยงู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  ว้าย จอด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 ไม่ได้จอดไม่ได้จอดไม่ได้เบรกเบรกไม่ได้ทำไมเบรกไม่ได้วะงูงูพันขาข้า
ฮะเฮ้ยพันหมดเลยเฮ้ยงูหลามหรืองูยักษ์เนี่ยโอ้โหงูป่านี่มันรักพี่อะมั้ง
มันมันสองขาเลยมันมันสองขาเลย
ว่าไม่เลือกเลยนี่เจ้าหน้าที่อุทยานไม่ใช่นักท่องเที่ยวเข้าแต่รถนักท่องเที่ยวสิวะว่าเขาเจ้าหน้าที่ด้วยว่าแต่หลังจากนี้ผมไม่รู้เรื่องแล้วครับไม่อยากรู้ด้วย
คุยกับนักท่องเที่ยวเปิดประตูรถทิ้งเอาไว้ขับรถปิดประตูไป พักหนึ่งก็รู้สึกว่ามีอะไรมาพันพันที่ขาครับ ปรากฏว่ากลายเป็นงูตัวงูงูรถมันก็ตกข้างทาง
งูน่ะทำถูกนะ ก็ห้ามออกจากรถไม่ได้ห้ามเข้ารถนี่
ขอขอบคุณคุณเชิดชัยนิลัมพาชาติข้าราชการบำนาญกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเจ้าของเรื่องคุยเพลินงูเข้ารถ